หึ ย่างมาเองโลด ขอย่างลูก ขอย่างมา ขอย่างมา ลองตกคะนะ
ไป
แม่บอก
บ่หวานยังไงมันอยู่ที่แล้ว
อ๋อ
กินข้าวพี่น้องกินข้าวกินข้าว
ใครมาเจ๊
เจ๊บันปัง
กับโตโน่บอก
แม่อ่อน
มาคำมามาเพิ่นเพิ่นรีบเมื่อคืน
สบายดีเด้อพี่น้องกินข้าวเช้านำกันพี่น้อง
เอามาเย็นไม่ใช่ใครมารับงานสวนกันบอก
สวนกัน
ไม่ไปเอารถตรงไหน
เอามาเลย
อ๋อ
คาดา
เต็มแล้วบ่ป้า
เต็มเลยตอนนี้
เดี๋ยวแป๊บนึง
กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
กินข้าวตัวเนาะ
มาน้องมา
กินแล้ว
โอ้ยคนเกี่ยว
บ่ได้เลยแล้วเฮ้ย
เกงขาสั้นมา
โตโตกินข้าวแล้วโตก็ลงโลดแล้วโตน่ะเฮาแล้วให้หนึ่งแล้วได้
เออ ครับ
โน่มากินน้
อันจะให้กะเอื้อยติลูก
ำไหม
กันทำกันกัน
มาอยากแล้ว
เออมาขึ้น
มา
ส่งมาแม่นดารา
เขาไปนั่งน้ำประดาประดำ
นั่งอยู่ครับ
เที่ยวไปเที่ยวมาบ่เที่ยวส่ง
หับส่งว่าแม่นดารา
ได้ค่าจ้าง
บ่ได้บ่บ่ได้ต้องสิเก็บค่าน้ำมัน
ปานดาราช่องเจ็ดอีกเลย เต้งว่ากลัวดาราช่องเจ็ดได้เฮ้ยอันนี้
สิเก็บค่าน้ำมันแล้วบัด
ช่วงนี้กำลังบูมเออช่วงนี้กำลังบูม
สองมื้อก็ร้อย
อืม
สองมื้อนี่แหละ
อืม
ไม่เป็นไรช่วงนี้กำลังบูมอยู่
ไปซับเหรียญที่ทำเดี๋ยวจะให้เลย
ไปลงเปล่าก่อนแม่
ให้เดียวไป
ให้นึง
อืม
จะลงสามคนเมื่อกี้เพิ่งได้
หาสาวอ้ายก่อน
เขาก็มาผูกแขนมาห่อเขา
เขามาจะไปธุระเพิ่งมาเมื่อกี้เหรอเราลุยสองสามคนก็ดำมาเรื่อยๆกระเบา
เอารถป้าเอารถ
อามาน่ะไม่เคยล่ะ
กินรถป้ากินก่อนรถกินก่อนรถมืดกับมืดรถ กินรถ คือว่ามีปลาน้ำเนาะ
ปลาปลา
ลาบปลากาย
ก็เลยไปแบ่งออกมา
ลาบปลากาย
แซ่บแล้วเนาะเฮ้ย
อืม
โอ้ย
รับประกายบอก
ลาบปลากาย
กินข้าวเด้อพี่น้องเอ้ย
เจ๊ก็ไม่ยอมเอาปลามาฝากปลาที่บ่อน่ะ
พี่น้องเอ้ย
บ่ได้เอาจากเถื่อ
บอก
คิดว่าคนจั่วตาไปเลยพยังลานอยู่
โน่มาโน่
เขาบอกกินดิบ
ไปกินนะแม่
จะได้ปลาลุงสิว่าแม่มินี่เอาน้องตัวโน่มากับบ่เอิ้นกินข้าวนำ
อืม
น่าทำมาทรมาน
เขา เขาคือก็บ่ให้กินบ่
มา
อ่ะคนละปั้นสองปั้นเนี่ย ทำมาทรมานใช่ไหม ชอบปลาก็ไม่ให้กิน
เป็ด
เป็ดกับไก่ แล้วก็ป้าเมนูพวกเขาเจ้าเฮ็ดมา
มาเห็นเมื่อหัวแม่
ไม่รู้ถามน้ำบอกว่า
ต้องใช้ติดกดแม่แล้วแหละ
หนูบอกว่าไม่รู้
นี่เด็กเฝ้าบ้าน
เขาเป็นเด็กห้านอันนี้
เด็กเฝ้าร้าน เด็กเฝ้าบ้าน
เด็กห้านห้านยังเลย
ไม่ตอนนี้แม่อยู่ร้านแล้ว
มันจะอยู่ห้านยัง
น้องไก่คนนี้เลย มันนอนเปเล่นเลยตรงนี้ก็ได้นั่งแค่ก็ได้ข้าวเสร็จได้กับน้องแต่นี่แหละมันจะได้ร่มไม่ได้ร้อน
อิ่มแล้วบ่สาวจ่อย
มันไม่ท
มา มาเด้อ
ำมันกินอิ่มแล้ว
บอก
มามากิน
ป้าบ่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 เลย ป้าบ่กินเข้าไป ตักนั่นถ้าทำอายได้ห้องห้องอายด้วย อายเอ้ยมาลุกลุกเร็ว ห้องอายไว้ลุก
ดูน้ำอยู่นั่นลูก
มันสุกเสมอ
เลยดอนดอนดอนที่ว่ามันชุกนั่นจะมันกรอบ มาดอนเคี้ยวอีกก็มี อืม การกับพัดบนตะกี้นะ อืมอืม
คือว่าเห็นว่านแบบนี้
จะจอดเลยฉันจะขึ้นเอาน้ำมากินเนอะปกติมันมีน้ำกินนะ น้ำเย็นนะครับ หมดน้ำกินแล้วเริ่มร้อนแล้วด้วย ตามได้ลงมาเมื่อตอนนั้น
เอาแต่น้ำแข็งกับติดมาน้ำอาทิตย์
โอ้โหเดี๋ยวหมดน้ำ
อย่ามาว่าเด้อนะกูจะเบิดเลยนะ
ผมก็จะว่าแล้วก็กำลังจะว่าเดี๋ยวหมดน้ำมาดำ <laughs> เข้าว่าก่อนเลย เดี๋ยวมาถึงหน้า เดี๋ยวมาถึง มาถึงหน้าฝนบ่
บ่แล้วขวดสางเผื่อ
น้ำกลางนะ
ให้มาที่กูพาน้ำขวดสางเนาะ
กลางน้อยแล้ว
โอเคพี่น้องเดี๋ยวกินข้าวเดือนห้าน้ำครับ
ไม่น้อยเหมือนกันนะกว่าจะ กว่าจะคัดเสร็จมาตอนนั้นนะ
บ่ได้เอากาเดี๋ยวพี่น้องเที่ยงอดามนี่นะคะ
นะนะอันกูกว่าเด้อ
นั่นแหละ นะยิ่งยิ่งขุดไปยิ่งจะใหญ่ไปใหญ่ไปเรื่อย
มันก็บ่น้อยแล้วเนาะ
ๆเนาะบ่าวเนาะไปเสร็จเนาะ
หมดมื้อ
เออ ไป
มาพี่น้องกินข้าวกินข้าว
นี่คืออะไรนะข้าวต้มตัดบ่
อืม
มะพร้าว
บ่หวานกระตุก
ผักเลยเนาะ
ไปบ่าว
โอ้ย บ่ได้เอาปีประดำมากิน
อืม อ๋อเหรอ
หัวปี
กินลูกลาบ
บอกบ่
อืม
เอาเลย
มือสอง
มือสองก็ล้างเอา
น้อยหน่อย
มือสองก็ล้างเอาล้างเอาเป็นมือหนึ่งแหละ
ที่บางละลายห่วง มากวนมาก้อน มือ มีเกลือหนึ่งบ่คือว่าจำปูมือ
เขาไม่นี่ปู้เนาะ
เที่ยวขึ้นเที่ยวลงเองบ่เฮ้ย
เหนียว
เออ
อืม
เอาละครับนี่อิ่มแล้ว
มื้อเช้ากะ
จะกินอันนี้นะ
มือหนึ่งก็ถือโทรศัพท์มือหนึ่งก็อุ้มแพ
ลงว่า อืม
ได้กินมะพร้าว
ตรงมือไฟว่าจะรัก
แล้วยังบ่อยากมันมันพางสิตานอน
น้ำหมดเลยไหม รู้ใส่เกงขาสั้นมาเกี่ยวข้าวมันไม่
ได้
ไม่คันเหรอไม่แทงเหรอ ฮะไม่
เอาก็ไปลงก่อนบ่เฮ้ย
ตาเจ้า
แล้ว ตาเนี่ย
มามันเฮ้ย โน่มามัน เที่ยวทางทางมาที่นี่
มาได้ผ้าขึ้นซ้ายได้ บายผู้ได้เขาผ้าขึ้น บายสองสิผ้าขึ้น อันนี้
เอานี่เกี่ยวเสร็จนี่แหละ
เออเกี่ยวเจ็ดชิบให้นี่แหละ บ่เช็ดบ่มีการขืนได้
ใช่
เออ
รอบนี้ม้วนเดียวจบนะ
แล้วจีจื้อเวียดก่อน
อันนี้บ่สิเกี่ยว
บาย
อันนู้นเด้มีบ่
นั่นนอนเดี๋ยวเกี่ยวไปแล้วก็ยังไปเบิ่งมันยังบ่อยากสุกปานใด
แล้วนมยังเขียวเกิน
มียังไงนะนี่
ไม่ใช่บอก
ปาก
ฮะแล้วนมยังเขียวเกินกว่านี้ไม่ใช่บอก แหมอย่าเคาะ
ส่วนมันสุกอยู่แต่แถวกลางมันผักเขียว น่านนก็ได้
เดี๋ยวหัก
ได้
เขาตัดออก
คุ้มแล้ว คุ้มแล้ว เดี๋ยวนะซื้อใหม่เงินหนึ่งได้เป็นพันแล้วนะไหนฝากไว้กับเจ๊ต้อเหรอ ฝากไว้กับเจ๊บังเอิญเหรอ
พันนะ
เอ้ยไม่เอิญนะหักค่าน้ำมันค่าอะไรค่าส่งอีกพอดีเลยมือ
คนละครึ่งเนาะ
สองเที่ยวแล้วนี่เช้าเย็น
คนละครึ่ง
คนละเอาคนละครึ่งหมด เอารอบละร้อยก็พองั้นน่ะ
รอบละร้อยหมดพอดี
เอา สองสองสองเที่ยวเที่ยวละสี่สิบบาทค่าน้ำมันน่ะ
ยี่สิบบาท
อืม
สี่สิบ
ห้าสิบนะโน่
อืม
เอามา
สี่สิบสี่สิบ
ตอนมาส่ง
บางคำผัดมารับอีกเลย
เออ
สี่สิบ
มาส่งก็ขวดหนึ่งมารับก็ขวดหนึ่งเหรอค่าน้ำมันไปกลับนะ พอดีทุนหายก็ได้หมดหมดพอดีเลย
นั่นแหละบ่ต้องเมื่อนอนนี้
อืม
เอากินข้าวฟรีอยู่ดอก
นั่นแหละ
บ่หักก็ได้เนาะลุง
อืมหาทำไมให้กินฟรีให้แต่อยู่เนี่ย
เขาใจไปกบ
ใช่
แม่นจ้ะ
บ่ได้ขึ้นมองนอนนะ
เดี๋ยวทำงานก็มีตังค์จะซื้อมุ้งอันนั้นมาหลังหนึ่ง มุ้งสปริงอะมุ้งทหารน่ะ ไว้แคมปิ้งอ่ะ นอนข้างนอก
เอาเต้นหรือยังค่ะ
นั่นแหละไอ้เต็นท์โค้งอะนะ นั่นแหละเต็นท์โค้งอะทหารเต็นท์มันเป็นมุ้งสปริงอะเต็นท์โค้ง
ใหญ่ๆนะ
ครับ
โอ้ยขอบ่ได้ไว้ของเจ้าเด้ออย่ามาหยุดหยุดเจ็ดเจ็ดไปเด้อ
จุดจุดจุด
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
เฮ้ย ให้มาเฮ้ยมันใหญ่ป่ะเดี๋ยวนี้
อุ้ย
สมุนไพรสมุนเพื่อนว่าของไทย
ลูกไผ่ตาเอ้ยเอาร้อยให้ขวดหนึ่งว่ะ
ฮะทุ่งทุ่งไผ่นี่
สาใบกระท่อมมา จากนั้นเมื่อคืนที่เอามาให้นะแล้วมี
ใช่เดี๋ยวขับมาเลย
ถุงมือเจ้าเอื้อยหรอวะเอาหมดแล้ว
ใช่แล้วเดี๋ยว
มึง
คอยเริ่ม
มองถึงเจ้าเอื้อยเหรอนะ
บ่าวตู้บอกสาวเอ้ยแชทบอกสาวเอ้ยเอาเอ็มร้อยไปด้วย
โทรศัพท์เพิ่นนี่ลุง
เอา
เสียงไผว่าเฮ้ยเสียงแม่อันบ่
เฮางันเฮางันแม่บังคับกัน
เอาโชคดีไง ไม่ได้อยู่เลย
ป้าออกมาเลยบ่ตอนนั้นแหละ คลิปนี้ก็ขอลาก่อนเด้อพี่น้องขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมพบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี